นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับในช่วงเวลา ก่อน 7 โมงเช้าครับผมเนี่ยฮะ แดดจ้าดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพี่ต้อมคนเห็นน่านนะครับ ไม่ได้พบหน้าค่าตาวันนี้เจอกันสักหน่อยพี่น้อง ราคาวัวนะครับราคาวัวในพื้นที่ดูอ่อนๆนะครับสำหรับ ตลาดแนวชาวบ้านอย่าง ตลาดป่าหัดแล้วก็ตลาดห้วยท่าง2ตลาดที่ผมนำเสนออยู่นี้นะครับราคาดูอ่อนๆแล้วก็ ความคึกคักลดลงมากครับซึ่งก็แปลกอยู่ครับ ปกติแล้วในช่วงปลายปีนี่ ชาวบ้านจะเข้ามา ซื้อวัวไป เลี้ยงไว้รอหรือการค้าการขายต่างๆก็จะคึกคักกว่านี้แต่ปีนี้ดูเงียบๆอาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋าเงินของ ชาวบ้านรากหญ้านะครับหรือในพื้นที่ไกลๆแบบนี้อาจจะยับยับช่วงนี้นะครับ <laughs> เศรษฐกิจไม่ค่อยดีประเทศไทยของเรานะครับ วันนี้เป็นวันแรกครับที่ผมเห็นตัวเลข อุณหภูมิเป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับจังหวัดน่านนะ เมื่อเช้า9องศาครับโอ้เย็นมากหนาวเลยอะ พื้นที่อื่นๆก็คงจะเหมือนกันยกเว้นทางภาคใต้ที่ เอาใจช่วยเรื่องน้ำท่วมนะทุกท่านนะหลายจังหวัดนะครับไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่นะครับ สตูลตรังอะไรต่างๆก็ท่วมเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ให้กำลังใจทุกท่านสู้กันต่อไปนะครับเอาตามพี่ต้อมไปดูตลาดห้วยท่างในเช้าวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 กันครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มรายการด้วยวัวของทาง ลุงคำบ้านเราตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลางไม่ใช่ตำบลพญาแก้วตำบลพระพุทธบาทโทษทีครับนี่ฮะลุงคำท่านนี้แหละแม่ได้สเปควัว นี่เลยอายุดีๆทั้งนั้นเลยดูฮะ1 2 3ตัวตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่แล้วก็โหดีมากหุ่นดีมาก ดูฮะนี่ เป่าควันสักหน่อยอากาศเย็น3ตัวเนี่ยพ่อเขา เมตร 25เมตร 25ตัวนี้เมตร 3เลยนะตัวนี้เมตร 3หย่อนๆเลยครับ3ตัวเนี่ยพ่อคำเปิด 46,000นะพ่อนะ 46,000 บาทตัวละ 15,000 กว่าบาท แม่ดูฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอายุนี่ เป๊ะเลยอ่ะนี่แบบนี้หายากแล้วนะครับแบบนี้ในพื้นที่นะเริ่มหายากแล้ว นี่ อายุดีทุกตัวเลย ตัวที่2ตัวที่3 3ตัว 46,000 บาทนะครับถ้าจะแยกนี่ คงต้องมา โอ้นานๆมีแบบนี้เข้ามาทีนึง อายุดีๆแบบนี้นะ 46,000 บาทส่วน แม่ไทยพื้นเมืองสูงประมาณตัวละเมตรนี่ไทยเมืองภาคเหนือของแท้ไทยดอยของแท้นะครับ2ตัวนี่ 15,000 2ตัวนี้เปิดราคา2ตัวนี้เปิดราคาดีเลยเนี่ย นี่งัวไทยพื้นเมืองภาคเหนือของแท้ดั้งเดิมเลยครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ ทางราชการก็อนุรักษ์พันธุ์นะครับด้วยการจัดประกวดส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงนะครับกลัวมันจะหายไปเนาะ กลัวแบบนี้มันจะหายไปเนี่ย ดูนะตัว 7,500 ราคาเปิดอยู่สูงเมตรหนึ่งน่ารักไหมเนี่ยทุกท่าน อาจจะป่องด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยดูฮะตัวนี้ก็อาจจะป่องครับ2 ตัว 15,000 บาทเอ้านี่พ่อคำนี่ท่านอยู่บ้านเราตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางนะครับลองโทรหาท่านดูครับผม พี่แทนบ้านมอน ตำบลบัวละนครอำเภอปัว นี่นะพี่แทนมา4 ตัว 2 คู่ คู่นี้น่าจะเป็นคู่แม่ลูกนะ เท่าไหร่พี่คู่แม่ลูกเท่าไหร่ฮะ คู่นู้นเท่าไหร่ครับ อ่ะได้ข้อมูลแล้วทุกท่านคู่นี้พี่แทนเปิดราคา14แม่เป็นงัวไทยพื้นสูง เมตร 25ลูกออกมาทางนี้ซะแล้วลูกตัวเมียนะครับลูกเล่ซะแล้ว เห็นไหมเอาเล่มาใส่อะ เอาเล่มาใส่ดีเลยคันนี้ 14,000 บาทนะครับแม่นี้นะ แม่นี้นะเกินเมตร 25ทุกท่านเนี่ย เป็นบัวไทยพื้นที่สูง แม่นี้จ่ายลูกเป็นลูกตัวเมียแบบนี้ นี่ <laughs> เอาเล่เลือดดีๆมาใส่วัวไทยพื้นเนี่ยมันลูกออกมาเป็นแบบนี้ยกระดับขึ้นมาเห็นๆเลย 14,000 บาทนะครับตัวนี้ เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะไม่รู้ของใครเดี๋ยวผมถามราคาอีกที แม่นี้นะครับส่วนคู่นี้ 13,000ผู้ตัวแม่ตัวผู้ตัวขวามือสูงประมาณเมตร 10 เซนแม่ตัวซ้ายมือก็เท่าๆกัน 13,000 บาทนี่คู่นี้ ตัว 6,500 เห็นไหมราคาดูอ่อนๆยังไงไม่รู้ ราคาเปิดอยู่อะนะ ตัว 6,500แม่นี้น่าจะได้ถึงเมตร 3ครับ แม่เนี้ยเมตร 3แล้วก็จ่ายลูกเป็นลูกตัวเมียนี่ 14,000 บาทพี่แทนบ้านมอนตำบลวรนคร อำเภอปัวนะครับ ฮอยเชียนนี่เป็นคนที่แบบ ท่านจะสรรหาวัวอย่างเงี้ยฮะวัวถึงจะเป็นวัวไทยก็ หาทรงดีๆหน่อยดีตัวซ้ายมือนี่ นะฮะดูนะ ก็ แล้วแต่ความชอบเนาะในหอยบางท่านก็ชอบวัวเล็กๆขอราคา ไม่ต้องสวยมากขอราคาถูกอะไรเงี้ยบางท่านก็ขอวัวมีทรงราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยดูนะดูตัวนี้สิ อย่างเทพเลย อ๋อ แม่นางไทยหนึ่งตัวแม่สาวลูกผสมเหรอมั้งตัวนี้แม่สาวอยู่ใช่ไหม ขายยังไงครับคู่นี้ 24,500ทุกท่านเขาเปิดราคาเป็นคู่นะครับโอ้โหแม่นี้จะสูงใหญ่เลย น่นล่ะมั้งครับเมตร 35ขึ้นนะ โอ้ผู้หางอย่างกับลังนกแฮะลูกผสมนะครับอย่างงาม ไปถึงไม่ต้องเช็ครอบแล้วแบบนี้ผสมเลยนะครับเป็นสัตว์ปั๊บผสมเลยเครื่องกำลังย้อยกำลังใกล้ๆแล้วล่ะ นี่เครื่องกำลังลงแล้วบวมแล้ว ได้ไหมเมตรสี่มีสิทธิ์เลยต้องเทียบกับรั้วดูครับอาจจะได้ถึงเมตรสี่หุ่นนี่แบบจำแจ๋วแหววอะ นี่นะครับคู่กับตัวนี้นะ 24,000 กว่าบาทเอาทุกท่าน ห้อยเชียน ท่านชอบใดท่านใดชอบวัวมีทรงนี่ต้องไปหาห้อยเชียนแล้วครับ นี่เอาวันเราดูกันสบายวันนี้วัวก็คงจะเข้าไม่เยอะแล้วครับ ว้าวนี่คืออะไรก็ไม่รู้ นี่ มาอีก2ตัว แบบนี้คงพอสมควรแหละราคาช่วงนี้ นี่2ตัวนี้ก็ของห้อยเชียนแม่สาวน้อยเท่าไหร่แม่สาวน้อย
สาวน้อย ตั้งไว้7,000ครับ
7,000 บาทแล้วผู้หนุ่มใหญ่นี่
20,000ครับ
20,000ครับตัวนี้เห็นไหมฮะ แม่ตอนนี้ราคาต้องแบบนี้ วันพฤหัสนี้ผมเห็นไซส์แบบนี้ผมเห็นไซส์แม่สาว 7,000 เนี่ยเยอะเลยครับแล้วก็เนี่ยเลือดดีๆเกรดดีๆแบบนี้เพียบเลยตอนนี้ท่านใด จะหางัวเงินพันเก็บเนาะ แม่สาวแม่นี้เมตร 15ได้แล้วนะครับ 7,000 บาทส่วนผู้หนุ่มสายเนื้อนี่ตัวนี้ 20,000 นะครับ โอ้ยผู้หางนี่ใหญ่ดูฮะ ผู้หางนี่ก็ม้วนปุ้มปุ้มไปเลย ทำปุ้มไปเลยตัวนั้น ได้เมตร 25นะตัว 20,000 นะ เนี่ยผมเห็นแบบนี้ที่ตลาดประหัดอ่ะตัว 7,000 นี่เพียบเลยครับ ลูกผสมเล่ลูกผสมบีบลูกผสมมั่นนะครับเอา ช่วงนี้คือโอกาสของคนเลี้ยงยาวนิดหนึ่งนะครับลองโทรหาห้อยเชียนดูครับ ช่วงหน้าแล้งนี่แบบถ้ามาตลาดอย่างห้วยท่างนี่เราจะได้เห็นวัวแบบวัวดอยอ่ะทุกท่าน วัวดอยลงมาจากคือวัวดอยนี่หมายถึงว่าวัวที่เขาเลี้ยงกันอยู่บนภูเขาสูง จังหวัดน่านภูเขาเยอะภูเขาสูงเยอะแล้วก็คราวนี้พอช่วงหน้าแล้งเขาจะปล่อยขายออกมาเข้าตลาดเพราะว่าหญ้าใน บนยอดดอยมันก็จะหมดนะก็จะลดจำนวนลงว่างั้นเถอะคู่นี้ ลุงเศษนี่คือไปตะเวนซื้อวัวดอยแบบนี้มาลงมาจากบนเขานะครับ 20,000 ราคาเปิดอยู่ คู่นี้ 20,000 มานะครับ สองตัวนี้ก็งัวลุงเศษเหมือนกัน ไอตัวหน้าเนี่ย งัวไทยดอยแท้ตัวนี้ 10,500 15,000ส่วนตัวดำนี่ตัวนี้ ยังชอบหุ่นเขาราคาที่ท่านเปิดตัวขวามือนี่นะครับเมตร 25ได้นะ 16,000 บาท ตัวซ้ายมือตัวเดียวนะ 10,500นี่เจ้าของงัว ลุงเศษบ้านห้วยละ เอาทุกท่าน 10,500 กับ 16,000 ตัวเดียวนะครับลองหาเนี่ยพ่อเศษนี่นะครับ เอา นี่ลุงจวนบ้านทีมงานลุงจวนมาจากบ้านดอนตัน อำเภอท่างผา นี่ บ้านดอนตันนี่อุดมสมบูรณ์มากทำการเกษตรได้ผลทุกอย่างแต่ว่าน้ำท่วมทุกปี ครับจะลงกี่ตัว เอา นี่ครับ ฟาบมา ผู้หนุ่มน้อยแหม่ลุ้น จะลงไหมล่ะเนี่ย ครับเอาผู้หนุ่มน้อยแบบนี้ลุงจวนจะเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันอีกที นี่ เดี๋ยวถามลุงจวนพร้อมกันลุงจวนเท่าไหร่แบบนี้ ครับ พอดีท่านมาเป็นคู่ตัวนี้กับตัวบนรถจะเอา 20,000 นะครับส่วน2ตัวนี้ 16,000 14,000 ใช่ไหม 16,000คือแม่นี้ครับ แม่ใหญ่เมตร 35ได้ นี่ 16,000 บาทแม่นี่ ส่วนแม่นี้ 14,000 บาทเป็นแม่สาว แม่สาวแต่หุ่นนี่ หุ่นกินขาดหุ่นกินขาด ลุงจนบอกว่าแม่หลังน่ะได้ลูกไปเพิ่งตัวเดียวเองตัวหลังนั่นนะครับ ตัวนี้เอาไปพร้อมผสมแล้วเหมือนกัน ตัวนี้เมตร 3หย่อนหย่อนหน่อยเนาะ ได้ไม่หย่อนเมตร 3เลยละ 14,000แม่สาวแม่นางนั่น 16,000ส่วนคู่นี้ผู้หนุ่ม2ตัว ตัวนี้แจม หนา สูงเมตร 20ตัวนั้นนะบางเล็กหน่อยนะครับคู่ละ 20,000เอา4ตัวนี้นะครับพ่อจวนเจ้าของวัวอยู่บ้านดอนตันอำเภอท่างผาครับ มาดูควายกันนะครับทุกท่านนะ ควายจากอีสานมาขายที่เมืองเหนือจังหวัดน่านนี่ขายดีครับขายดีทุกนัดทุกสัปดาห์แล้วครับ มีนายฮ้อยรายใหญ่ๆไปซื้อควายจากอีสานโดยเฉพาะที่ขอนแก่นแล้วก็ร้อยเอ็ดมาขายทุกสัปดาห์ ถ้ากาดห้วยทางที่ผมนำเสนอนี่จะได้รอบเก็บตกนะพี่กลสกลฟาร์มท่านจะเหลือขายอะ เหลือขายจากตลาดอื่นๆแล้วก็จะมาเลหลังย่อมเยาที่ราคานี้คู่นี้ แม่สาวตัวยืนเคี้ยวเอื้องโชว์หน้าอยู่นี่งามดีนะ 20,000คู่นี้ท่านเปิด 20,000แม่สาวน้อย2ตัว วันนี้แดดส่องหน่อยนะทุกท่านนะแดดส่องต่ำย้อนหน่อยนะครับนี่เมตร 10เมตร 15ตัวซ้ายมือเมตร 15 20,000 บาทเอา ราคาก็ เนี่ยฮะ คู่นี้เดินเลยแล้วกัน คู่นี้ผู้หนุ่มแพงขึ้นมานิดหนึ่ง ผู้หนุ่ม2ตัวก็ยังผอมอยู่นะผมว่าคู่แรกน่าจะ อ้วนกว่านะแต่ว่าคู่นี้จะใหญ่กว่าเมตร 20ได้นะครับ 24,000นะครับคู่นี้นะ เนี่ย 24,000 บาท แม่ตัวขวามือนี่เห็นซี่โครงเลยเนาะ แบบนี้ถือว่าผอมนะครับสำหรับควายนะควายจากอีสาน 12,000 20,000 24,000แล้วก็คู่นี้ควายน้อย 17,000 17,000ผู้หนุ่ม2ตัว นี่ ตัวใหญ่นี่เมตร 15ตัวเล็กนี่เมตรหนึ่ง ควาย วันนี้แดดส่องต่ำครับ <laughs> ไม่แน่ใจเนาะภาพอาจจะ ไม่ค่อยสวยแล้วครับขออภัยด้วยลองเราหาพี่กลนะครับท่านอยู่ตรงสี่แยกบ้านวังทองอำเภอเชียงกลางครับท่านใดชอบควายไซส์เล็กๆนะครับ มาดูวัว พี่หงัดกันบ้างนะครับพี่หงัดท่านจะเป็นนายฮ้อยแบบซื้อมาขายไปมันวัวท่านก็จะหลากหลาย ในพื้นที่ที่ พี่หงัดท่านอยู่นั้นไม่ค่อยมีพ่อค้าวัวก็เลยได้แบบหลากหลายมากนะ นี่เล่หนุ่มรูปหล่อ 13,000ตัวนี้นะครับ 13,000หนุ่มหล่อสูง1.20 เมตรนะหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยนี่เบี้ยวหน้าเอียงหน้ามาให้พวกเราดูพอดีนี่แหละ13,000เปิดสูงอยู่แต่มีผู้ให้ราคา10,000นะครับตัวนี้นะลองดูครับ ได้หุ่นเนาะตัวนี้นะ13,000เจ้าเบิร์ดใหญ่ข้างหลังนั่นโอ้โห น่าจะได้ถึง1.45 เมตรตัวนั้นนะครับ น่าจะได้ถึง1.45 เมตรเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับลูกผสมเล่มั่น ตัวใหญ่นั่นนะพี่งาท่านเปิด 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทเอา13,000 35,000งัวไหมน้อยพี่งัดก็มีหลายตัวเลย นะตัว 6,000 6,000เนี่ยเพียบเลยนะ1 1 2เนี่ย1 2ตัว 6,000 6,000แม่สาวน้อยกับผู้หนุ่มน้อยนี่ตัวนี้ผู้หนุ่มนี่ ตัว 6,000 6,000พวกนี้ก็เยอะงัวพี่งัดนะ งัวสไตล์ หลากหลายดีเนาะหลากหลายดีฮะอยากจะได้เนี่ยพวกเนี้ยตัว 6,000คู่นี้ตัวหมื่นหน่อยๆนะคู่ 23,000เนี่ย ตัวนี้ได้1.25 เมตรกับตัวนี้1.15 เมตรคู่ 23,000แล้วก็มีผู้หนุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับนี่พี่งัดท่านนี้ละ คุยกับลูกค้าไปด้วยผมก็ถ่ายไปเลย <laughs> คู่นี้ตัวนี้ 25,000เดี๋ยวให้ดูฮะ อายุดีงามมากตัวนี้
เป็นตัวเป็นตัว
นี่แบบนี้ 25,000เป็นไงหนอกเขาจนล้มอ่ะ หนอกตั้งจนล้มตัวนี้ โอ้โห
เจ็ดตัว
รูปร่างดีอายุดีทุกอย่างครับแบบนี้
แม่ดับนะ
เดี๋ยวสังเกตฟันก่อนเท่าไหร่นะ
ตัวน้อย
โอ้ฟันเต็มแล้วเอาทุกท่าน 25,000นะครับตัวนี้ลองโทรหาพี่งัดดูครับ น้ำหมักนี่น้ำหมักท่านนี้ นาผู้ช่วยหมักบ้านวังว้าอำเภอท่างผา น้ำหมักควายในแถวเรานี่เหรอ น้ำหมักนี่ท่านจะเป็นคนที่ไปหาซื้อควายภาคเหนือควายชาวบ้านเลี้ยง คือไม่เป็นคนเดียวที่ว่าหาซื้อควายที่ว่า ชาวบ้านในพื้นที่เลี้ยงไม่ได้ไปนำควายจากต่างจังหวัดเข้ามาเหมือนเจ้าอื่นๆนะครับน้ำหมักขายยังไงเนี่ยน้ำหมัก
ไอ้สี่ตัวที่50,000
4 ตัวนะ
ครับ
ถ้าแบ่งผู้หนุ่มขายยังไง
คู่หนึ่งก็ตามนั้นแหละ20 25
คืออย่างนี้ทุกท่านท่านเปิดราคา4 ตัวเนี่ย50,000แต่ว่ามันมี มันมีผู้หนุ่ม2ตัวอีกมันมีผู้หนุ่มตัวเนี้ย เมตร 25กับตัวนี้เมตร 20 25,000แล้วก็แม่เท่า2แม่แม่นี้เมตร 20เหมือนกัน คู่กับแม่นี้แม่นี้ผอมอยู่ นี่ สไตล์ควายภาคเหนือดั้งเดิม สไตล์ควายภาคเหนือดั้งเดิม4ตัว50,000ถ้าแบ่งเป็นคู่คู่ 25,000เอา โอ้ ไม่รู้จะตีราคายังไงเหมือนกันนะ <laughs> วันนี้มีคนเข้ามาหาซื้อควายเยอะแล้วครับนี่ฮะนี่อีกหนึ่งทีมมาแล้ว อ่ะทุกท่าน ลอง4ตัวนี้นะครับ ลองโทรหานาผู้ช่วยหมักหรือไปดูได้ฮะสุดถนนสายสีเลนบ้านวังว้า อำเภอท่างผาครับควายดอยควายภาคเหนือดั้งเดิมครับนี่ท่านนี้น้ำหมักท่านนี้ฮะ ลุงคำบ้านดอนตันอำเภอท่างผา3ตัวนะครับ2ตัวคู่ ขวามือเนี่ยเป็นคู่แม่ลูกนะครับ นะ นี่ แม่แบบนี้ เลี้ยงวัวดีฮะ3ตัวนี้ ชมไปเจ้าของเราเก่าเลยเลี้ยงวัวอ้วนท้วนดูแลดีฮะเกลี้ยงเกาดีมาก คู่แม่ลูกลูกตัวเมียท่านเปิด 27,000นะครับเปิดค่อนข้างแรงมากอันนี้อยู่ที่ราคาต่อแต่วัวสมบูรณ์ นี่ แม่เขา โอ้โหเอา พลิกหน้าพลิกหลังให้พวกเราดูด้วยได้เมตร 30นะครับนี่เป็นวัวไทยใหญ่จ่ายลูกมาเป็นลูกผสมตัวเมียแบบนี้ 27,000 บาท ส่วนตัว แม่ขาวเนี่ยน่าจะนะครับน่าจะมีใน น่าจะป่องแต่นมเหี่ยวๆไงไม่รู้ <laughs> 13,000อันนี้ต้องมาดูกันเองผมก็ ว่าไปตามสายตาทุกท่านนะ 13,000 13,000อันนี้สายเนื้อนี่จะเหมาะกับแบบนี้ หาวัว เมตร 25ได้เนาะ 13,000ราคาให้ต่ออยู่นะครับแบบนี้เอาคู่นี้ 27,000ราคาให้ต่อเหมือนกันพ่อคำเจ้าของวัวบ้านดอนตันอำเภอท่างผาครับ วันนี้ต้องขออภัยจริงครับถ่ายอยู่มุมเดียวครับมุมฝั่งนี้เพราะว่าแดดมันส่องต่ำฮะ <laughs> นี่แดดส่องต่ำแล้วถ้าไปถ่าย อีกมุมหนึ่งจะย้อนแสงตลอดครับ ผู้หนุ่ม2ตัวควายนะครับพี่เอกบ้านดูท่านเปิด 27,000คู่นี้ เป็นควายกำลังขึ้นใหญ่นะควายกำลังขึ้นกลางนะควายเล็กอยู่กำลังโตแบบนี้ อ้าวนี่ สูงได้เนาะเมตร 20เมตร 25นี่ แบบนี้นะครับ 27,000 บาทราคาเปิดให้ต่อ นี่อ่ะท่านใดหาควายไป เลี้ยงก็ได้แบบนี้หรือว่าไปทำก็ได้ในช่วงใกล้ เทศกาลที่จะเข้ามาถึงในช่วงปีใหม่นี้นะครับ 27,000ราคาเปิดให้ต่อครับ แม่2คู่ 19,000 คู่ละ 9,500 บาทคู่แม่ลูกนะครับ คู่แม่ลูกแม่เป็นงัวไทยพื้นนี่ตัวลูกเป็นลูกผสมนะ ลูกตัวนี้ตัวผู้ นี่นะราคา 19,000 ดูที่2คู่ ลูกตัวผู้ กับลูกตัวเมียเอาดูสิราคาตัวคู่ละ 9,500 บาท แม่นี้เป็นยังวัวอายุน้อยนะครับแต่ว่าแม่เขาก็ผอมอยู่ ได้คู่แม่ลูกไปเลี้ยง2คู่เลยราคา 19,000 ราคานี้ให้ต่ออีกนะครับพี่ ห้อยตู่ CJ Farm ลูกผู้ตัวลูกเมียตัวนะครับเอาละถ้าจะแยกยังไงต้องโทรหาพี่เขาแต่ว่าราคาเปิด4ตัว2คู่เนี่ย 19,000 แบบนี้ก็หมื่นกลางๆเอง 14,000 บาทได้ แม่สาวน้อย1ตัวแล้วก็แม่สาวใหญ่ไว้พร้อมผสมอีก1ตัว อันนี้เป็นลูกผสมนะครับแม่สีได้เลยคู่นี้ราคา 14,000 ดูสิทุกท่าน ราคาวัวในพื้นที่นะดูอ่อนๆนะครับดูอ่อนๆนะโดยเฉพาะสายเลี้ยงพวกนี้2คู่แม่ลูก 19,000 คู่นี้ 14,000 บาทแม่ใหญ่ในเมตร 3เลยนะครับแม่ซ้ายมือนี่นะ ขวามือนี่ แม่สาวน้อยแม่นี้ประมาณเมตร 10ส่วนผู้หนุ่มอายุดีๆเนี่ย 17,000 บาท โอ้โห สีเขาจะทุยๆหน่อย แต่ความสูงได้ถึงเมตร 30เนี่ยดูสิราคา 17,000 อะ แม่วันนี้มีวัวแบบนี้เข้าตลาดเยอะแฮะ <laughs> เนี่ยมีวัวหนุ่มไทยหนุ่มดอยเข้าตลาดเยอะเลย 17,000 คู่นั้น 14,000 2คู่แม่ลูก 19,000 แล้วก็นี่พี่หอยตู่คือท่านนี้แหละกำกับราคาผมอยู่ข้างๆว้าวตัวนี้ 22,000 ตัวนี้ 22,000 บาทตัวนี้ได้ถึงเมตร 35ผอมอยู่แต่ว่า โอ้โหเปิดราคาดีด้วยครับอยู่ที่ราคาต่อตัวนี้ ฟันสี่แล้วพี่ตู่บอก3 ปีกว่า เอา 22,000 ลองโทรหาพี่ห้อยตู่นะครับ พ่อสง บ้านศพกวางอำเภอเชียงกลางมา3ตัวลุงสงนี่ ลุงสงเคยเลี้ยงวัวตัวเมียไหม
เลี้ยงตัวไม่ได้ขายเลยอยู่นั่นตัว
<laughs> เลี้ยงวัวตัวเมียอยู่ตัวเดียวไม่ได้ขายเลยนะ นี่ทุกท่าน วัวงามของท่านมา3ตัววันนี้
ไปแล้วจะง่ายแล้ว มันง่ายจอดหมดเลย
ลุงสงขายยังไงตัวนี้ขายยังไง มันเป็นคู่เหรอหรือยังไงเปิดราคาคู่เท่าไหร่ คู่ 26,000อ๋อตัวขาวคู่กับตัวแดง แล้วตัวใหญ่เท่าไหร่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ 2,700
อ๋อ ยังไงท่านเปิดราคายังไงเอาทำเอาผมงงเลยคู่เล็กเนี่ย 26,000 มันตัวละ 13,000 แต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยเปิด 12,700 เนี่ยตัวที่ดูจ้องหน้าผมอยู่เนี่ยเปิด 12,700 มันได้สูงเนาะแต่ว่าโอเคความหนามันอาจจะแพ้2ตัวนี้ ตัวใหญ่เปิด 12,700 ผมเลยฮาเลยคู่นี้เปิด 26,000 คันนี้ <laughs> อ๋อเอาตัวแดงนั่นนำราคา ตัวแดงนั่นดึงราคาโอเค ทุกท่านเจ้าคู่ 26,000 เนี่ยสูงเมตร 20สูงเมตร 20นะครับแล้วก็ตัว 12,700 เนี่ย เมตร 25เลย พ่อสงเจ้าของงัว3ตัวนี้อยู่บ้านสุกรอำเภอเชียงกลางนะครับ